ขอมาโบกี้จัดให้อยากจะดูข่าวไหนก็เดี๋ยวจะ หามาให้แล้วกัน เมื่อคืนอ่ะให้ดูเลยแล้วกันสำหรับน้องไบรท์น้องเนท วันนี้น้องเขาก็ไปงานต่อที่ซีคอนเออน้องเขาน่ารักมาก entertain เก่งมากแฟนคลับ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแฟนคลับทำไมถึงรักน้องทั้งสองคนขนาดนี้นะจ๊ะเดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์น้องเขาว่ารู้สึกยังไงบ้างโอ้โหรมโกกกันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชเปิดเบ่งสุดฤทธิ์เลยนะจ๊ะน้องไบรท์น้องเนทโดยเฉพาะพี่แจ๊กกะลินของเราหน้ามาแตกกันเลยทีเดียวเชียว ไปหาทั้งคู่กันดีกว่าจ้ะ
คือเราสามารถ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณไมเนสมากมา
ขอบคุณมากครับ
เยือนเดอะบูมกับทีวี
ขอบคุณเช่นกันค่ะใช
ขอบคุณทีวีพูด้วยครับ
แต่เราอาจจะสามารถไปน้ำมูกไหลไปผม
่ จริงผมเพิง
<laughs>
เพราะว่านี่คือบรรยากาศจริง
หนาวหนาว
ๆ
ใช
ที่เดอะบลูมขออยากจะบอกว่าอากาศดีมาก
่
ตอนนี้หนาวมากด้วย
จริงหนาวมากถ้าหนาวก็กอดกันสิ
ใช่ครับผม วาย
แอ
คือเรา
แล้วเลย
คือเราสามารถแต่งตัวแบบว่าไปต่างประเทศได้เลยนะ
ไปเกาหลีเนาะ
ใช
แอ 안녕하 세요
่
แน่ค่ะอ่ะ
อาชุมาลงวาโล
ใช่
ใช่
ถามความรู้สึกดีกว่าตอนนี้หลังจากที่ได้เขาน์ดาวน์กับแฟนๆแล้วได้ร้องเพลงได้ร่วมกิจกรรมรู้สึกไงบ้างคะ
สนุกมากครับผมครั้งแรกที่รู้ว่าได้ไปเขาใหญ่ก็รู้แล้วว่าโอ้โหอากาศต้องดีมากก็เลยแบบว่าจัดเต็มมาทั้งคู่เลย
อ่า
ยิ่งมาแบบว่าร้องเพลงให้แฟนคลับมาสนุกกับทางทีวีพูก็รู้สึกว่ายินดีมากๆแล้วก็ขอบคุณทางทีวีพูมากๆนะครับผมที่
ใช่ค่ะ
ให้ให้ทั้งไบร์ทเนสมาเขาดาวด้วยกันในวันนี้นะครับผมกับแฟนๆ
ให้โอกาสอ่า ต้องค่ะ
น้องเนสเสร็จบอกว่ามาจากบ้านเลยขอนแก่น
ใช่ค่ะมาจากขอนแก่นเลยค่ะ คือแบบอยู่ขอนแก่นก็ว่าหนาวนะคะ มาที่นี่หนาวอีกค่ะ แล้วตอนเช้าเนี่ยเตรียมเตรียมจะถ่ายรูปแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าตอนเช้าเนี่ยบรรยากาศดีมาก แล้วก็ภาพสวยแน่นอนนะคะ ใช่แล้วค่ะ
อ่ะพูดถึงคอนเสิร์ตยี่สิบสองที่ผ่านมาแล้วกันหลายคนได้ติดตามชมแล้วโอ้โหมีวาไรตี้มากนะมีแมว
โอ้ย
มีอะไรนะ
เสือ
<laughs> เป็น The Fox The Fox
เป็นเป็น The Fox ค่ะ
ก็สนุกสนานกันไปครับผมก็
ใช่
คอนเสิร์ตออกมาก็ทุกคน happy ดีครับผมก็พวกเราก็เต็มที่มากๆกับคอนเสิร์ตนี้
ใช่ จองคือ
ใครใครพลาดไปนี่แบบว่าพลาดมาก
เสียดายไม่รู้ว่าจะมีอีกตอนไหนนะคะ แต่ว่าใครที่ไปร่วมดูด้วยกันครั้งที่แล้วก็อาจสนุกแน่นอน
ใช่
เพราะว่าแบบคนครั้งครั้งที่ผ่านมาคนคนเยอะมากจริง
ใช่
อ่า
คือเราเล่นไปแล้วมองไปข้างล่างเนี่ยคือแบบโอ้โหอบอุ่นมากจริงๆค่ะ ใช่พลังรักของพวกเรายังเหนียวแน่นถึงแม้ว่า
อืม
จะผ่านมาหนึ่งปีแล้วค่ะวันนี้ก็มาร่วมเขาดาวพวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งปีกับอีกหลายเดือนแล้วนะเอ
ใช่ค่ะ
อ
ก็อยากให้รักกันต่อไปเนาะ
ใช่ก็เกือบเกือบสองปีแล้วว่า
ใช่ค่ะ อยู่นานๆนะคะ
ก็แบบว่ายังอยู่กับเราได้ก็โอ้โห
ค่ะ
ก็แบบว่าขอบคุณมาก
อยู่กับเราได้
อดทนอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> อดทนมากอดทนมาก
อดทนอยู่กับเราพวกเรา
ค่ะอ่ะหลังจากปีใหม่แล้วพรุ่งนี้มีงานเนาะวันที่หนึ่ง
ใช่ครับผม
ถูกต้องค่ะ
จะมี plan ไปแบบเขาเรียกอะไรเที่ยวปีใหม่กันที่ไหนไหมอะ
โอ้โห
ก็ของไบร์ทน่าจะลง
อ่ะของไว้
ลงใต้กลับบ้าน
ใต้ถุนเหรอ
คิดถึงไม่ใช่ <laughs> คิดถึงบ้านมากอยากลงไปใต้อยากอยาก
บ้านบ้านคนไหนนะคนที่ไหน
นครศรีธรรมราชครับ
เออ
นะอำอำเภอถุงซ่ง
อ๋อ
อยากรู้ว่าบ้านเราพัฒนาไปถึงไหนแล้วเอออยากดูบ้านที่เราอยู่ด้วยว่าเก่าลงขนาดไหนหรืออะไร
อ่า
เออคิดถึงคิดถึงอยากกลับไปสักครั้งคือที่ผ่านมานี่ไม่ได้กลับเลย
เนาะทำงานตลอด
ใช่
น้องเนสนะคะหลังจากปีใหม่
ของเน็ต ก็หลังปีใหม่ก็น่าจะเตรียมตัวทำงานค่ะ เพราะว่าแอบกลับไปแล้ว สองสามวันค่ะ ไปได้ชื่นใจ
ขอนแก่น
ไปขอนแก่นค่ะ แม่ละค่ะกับมวลซืนค่ะ แล้วก็หลังจากอาทิตย์หน้าก็ทำงานแล้วก็ซ้อมละครเวทีค่ะ
อ่า
สุนทราภรณ์นะคะ ใครยังไม่มีบัตรค่ะ นี่คือของขวัญต้นปีดีๆเลยนะคะ กับปีห้าเจ็ด
ใช่ครับ
นะคะวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ จองบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขากับเพลงรักของเธอ
เย้
สุนทราภรณ์ The Musical ค่ะ
สุนทราภรณ์ The Musical
อ่าอ่ะคิดยังไงที่คนแบบรักเราเสมอมาอะไรเงี้ยคิดว่าอะไรทำให้คนถึงต้องรักไบเนสค่ะ
ความบ้าบอมะ <laughs> ความเป็นธรรมชาตินะ
<laughs> ก็ ก็ใช่ก็ก็เราแบบว่า เหมือนว่าความเป็นตัวตนของเราอาจจะแบบว่าเข้าไปคลิกกับใจของทุกๆคนอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
บ้าบ้าบอๆจริงๆ
โอ้ ย
ใช
ห่ ล่อด้วย สวยด้วยเอ๊ะ
จ้า
อันนี้ อันนี้
ดีดี
อันนี้ไม่มีในตัว
ฮะ
ก็น่าน่ารักน่ารัก
น่ารักอ่ะน่ารัก
เออ
เออ
ใครน่ารัก
อะไรอย่างนี้
เนท
นั่นละทั้งสองคน
ทั้งสองคนเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออส่ง
ก็ ถ้าเขารักเราได้ก็โอเค ก็ยินดีครับผม ก็ขอบคุณทุกคนด้วยครับ
ใช่ค่ะ ดีใจที่ทุกคนยังเห็นความน่ารักในตัวเราอยู่ใช่ค่ะ
ค่ะขอประเด็นปีใหม่นิดนึงแหวนน่ะ
ฮะ
แหวน
อะไร เปล่าอันนี้ใส่นานแล้วแล้วซึ่งบอกบอกบ่อยมากว่าเป็นผู้หญิงสวยเขาใส่แหวนนิ้วนาง
อ่า
ใช
ตัวเอ่งผู้ชาย
แหวนคาโดอันนี้
คือ
ยี่ห้อคาโดครับ
อ๋อ
มันแหวนเท่ๆไม่เกี่ยวครับ
ค่ะไม่เกี่ยวกันแซวเล่นเนาะ
แต่
ค่ะ
อ่าคิดยังไงหลายคนคิดว่ามันมั่นอะไรเงี้ย
เล่นแต่เล่น
โหย ยี่สิบกับสิบเก้าปีเองพี่แจ็คทำงานใช่เรียนก่อนดี
เด็กมาก
ใช่
กว่าเราเป็นเพื่อนกันด้วยตอนนี้
ใช่
ใช่ค่ะ
ให้ให้เรียนให้จบก่อนเนาะ
ครับผม ใกล้จบแล้วฮะ
<laughs> จบรายการจบที่
ใกล้จบชีวิต <laughs> โอ้ตอนนี้ขอบอกว่าแบบว่า
แน่
คือเราแบบว่าทำถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ไปเรียน่อ่ะ
ใช
ก็กลุ้มใจเหมือนกันแต่ว่า ก็เต็มที่ครับผมก็
ค่ะ
ก็คุยคุยกับอาจารย์ไปบ้างแต่
อืม
ติดสินบนอาจารย์ไว้บ้างนะ <laughs> ไม
เมา ก็เดี๋ยวจะกลั่บไปเรียนแน่นอน
ก็จะพยายามเรียนจะพยายามเรียนให้จบให้เร็วที่สุดเพื่อทุกคนครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ค่ะอ่ะท้ายที่สุดฝากอวยพรปีใหม่นะคะแฟนๆไบรท์เนสหลายคนอาจจะไม่ได้มาวันนี้อ่า
ใช่ ค่ะก็ขออวยพรนะคะให้แฟนๆทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของพวกเราทั้งสองคนที่อยู่ต่างจังหวัดชมทางบ้านอยู่นะคะแล้วก็แฟนๆของทีวีพูด้วยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดปีห้าเจ็ดนี้นะคะแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะร่ำรวยเงินทองนะคะคิดสิ่งใดสมความปรารถนานะคะสิ่งไม่ดีเราทิ้งไปแล้วเราเริ่มต้นสิ่งดีๆด้วยกันในปีนี้นะคะ Happy New Year ค่ะ
อ่า
ครับก็ขอให้ทุกคนนะมีความสุขมากๆแล้วกันนะครับผมปีใหม่ปีนี้นะ ไบร์ทก็ อยากให้ทุกคนแบบว่ามีสุขภาพร่างกายที่ดีนะครับผมสุขภาพร่างกายที่ดีก็
อืม
เป็นอะไรที่แบบว่าเป็นพื้นฐานของสุขภาพจิตด้วย
ใช่ค่ะ
สุ สุขภาพจิตดีสุขภาพร่างกายก็ดีอ่ามีความสุขตลอดปีใช่ครับผมก็ขอให้ทุกคนอ่าอยากได้อะไรสมอยากได้อะไรก็สมหวังแล้วกันนะครับผม
อะไรจะดีไปหมด ใช่ค่ะอยากได้อะไรก็ซื้อเอาค่ะ
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่
ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่างที่ว่าไปนะครับผมร่ำรวยนะครับ
ค่ะ
ค่ะส่วนคนนี้ก็นอนหลับฝันดีนะคะขอบคุณด้วยค่ะ
น่ารักฝันดีค่ะขอบคุณค่ะพี่แจ๊คมีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดีครับ
สวยๆรวยๆนะคะ
Happy New Year ค่ะกอดหน่อยกอดหน่อย
เชียร์ ปีม้านะคะ
เย่
ได้ใส่กอง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ปีม้าปีม้า
ถอดไมค์อ่ะ ถอดไมค์อ่ะเอ่อนะก็เป็นบทสัมภาษณ์น้องไบรท์น้องเนทนั่นเอง ต่อไปโบกี้ไม่ได้จัดคนเดียวนะมี